สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณแม่กำลังจะไป Town นะคะ พอดีคุณพ่อแฮร์รี่เขาจะไปอาสดาเนาะ เขาก็เลยจะ drop คุณแม่นะคะ กับแฮร์รี่ที่ Town นะคะ คุณแม่ก็จะไปซื้อของอาหารไทยอาหาร พวกไว้ทำกับข้าวอะค่ะเพื่อนๆค่ะที่ร้านจีนเนาะมันจะมีร้านจีนอยู่สองร้านนะคะ ชื่อว่าร้านดองดองนะคะ แล้วก็ร้านเป็นร้านจาเมกาค่ะของคนผิวสีเนาะ
I can see Green Park there.
Yeah, it's just there.
Yes, Green Head Park โลก็เดี๋ยวคุณพ่อเขาจะไป
Just there.
drop นะคะ แต่คุณแม่คงจะไม่ได้ถ่ายภายในร้านนะคะ เพราะว่ามันต้องขออนุญาตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
We're nearly at the town.
ก็เดี๋ยวคุณแม่ช็อปอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวก็จะ
Nearly at the town.
ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนที่กลับถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะร้อนมากๆนะคะ วันที่ 17 กรกฎานะคะ2564 เนาะอุณหภูมินะคะ ตอนนี้ เที่ยงพอดีนะ
I've been this way before.
คะ อยู่ที่ 27 องศาค่ะเพื่อนๆ 27 องศาร้อนมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันนะคะ